ร่วมสนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ครีมทาฝ้าเมลมี่ 4 in 1 สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-979-5115 นอกจากจะติดเกมหนักแล้วซุปตาขาเลาะอย่างลำไยไหทองคำยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ติดมาก ถึงขนาดต้องมีติดตัวไปไหนมาไหนด้วยตลอด ว่าแต่จะเป็นอะไรไปฟังจากปากเจ้าตัวได้เลยค่ะ
นอกจากติดเกมมีติดผ้าห่มเน่าด้วย
ใช่ เป็นคนติดผ้าห่ม เพราะว่าเหมือนขี้หนาวค่ะ ขี้หนาวแล้วเวลาที่เราไปถ่ายละครหรือไปอะไรเงี้ย
อืม
เวลาในห้องแต่งตัวมันจะเป็นห้องแอร์แล้วมันหนาวมากเหมือนเวลาเราไปสตูไปถ่ายรายการก็คือหนาวมากแบบ
อืม
หรือไปสนามบินก็หนาวมาก หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมสนามบินต้องเปิดแอร์หนาวมากขนาดนี้หนูแบบหนูอยู่ไม่ได้อะหนูก็ต้องพกผ้าห่มไปทุกที่
อืม เออ เออ เออต้องผืนนี้ด้วยไหม
ทุก ต้องผืนนี้ใช่เพราะว่ามันเป็นผืนที่แบบว่ามันอยู่ครบในผืนเดียวเป็นหมอนแล้วก็ผ้าห่มด้วยแล้วเวลาเราขึ้นเครื่องหนูจะเกลียดมากการขึ้นเครื่องคือแบบมันนอนไม่ได้มันนอนแล้วมันหงุดหงิดมันแบบมันต้องนั่งหลังตรงนั้นมันก็ <tsk> คอมันปวดคอแล้วหนูเป็นคนนั่งหลับไม่ได้
อ่า อ่า
พอเวลานั่งหลับหนูจะรู้สึกเหมือนหนูตกเหวว่าปึ๊บ แล้วไม่ได้
อืมอืมอืม
หนูก็จะต้องมีอะไรมาดามแล้วหมอนอันเนี้ยมันเป็นแบบยูนิคอร์นมันตัวยาวๆใช่ไหมแล้วมันก็อ้วนๆแล้วมันก็เอาไว้วางตรงนี้พอดีหนูจะต้องนั่งริมหน้าต่างหนูก็จะได้นอนแบบท่านี้
อ่า อ่า
แอบเป็นท่าเดียวที่นอนได้บนเครื่องแต่
ซื้อเองใครซื้อให้
ซื้อเองซื้อในสนามบิน
อ่า
ใช่
ติดตลอดตัวนี้ไปไหนมาไหนด้วย
ติดตลอดแล้วก็เน่าตอนนี้เริ่มจะพังแล้วด้วย
<laughs> มีอะไรที่ติดอีกไหมที่แบบขาดไม่ได้ถ้าไปงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องมีติดตัว
อุ้ย มีค่ะก็จะมีพวกกระเป๋าเครื่องสำอางมีกระเป๋าที่แบบเก็บสัมภาระทุกอย่างซึ่งบางทีไม่ได้ใช้แก้วนงแก้วน้ำเอยอะไรเงี้ยบางทีเหมือนไปละครอ่ะมีช่างแต่งหน้าอยู่แล้วหรือว่าไปรายการมีช่างแต่งหน้าอยู่แล้วเราก็ต้องถือไปเพื่อให้เราได้มองเห็นว่าเออเราเอาเขามานะเผื่อเวลาเราอยากได้อะไรของจะอยู่ในนั้น
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่มันเป็นความสบายใจของเราว่าเราเอามากระเป๋าสีชมพูมีทุกอย่างมีแบบหวีเอยตุ้มหูเอยโบเอยทุกอย่างที่ใช้ในคอนเสิร์ตมีหมด
แต่เอาไป ต้องเอา เออ มีหมด
มีหมด
อืม
แบบเครื่องแบบเม็ดฟูสำหรับแบบให้เราตื่นหรืออะไรทุกอย่างมีหมดกระเป๋าเครื่องสำอางจะมีแหนบจะมีเข็มกลัดจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆคอนแทคเลนส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขาดไม่ได้อันนี้
ขาดไม่ได้
อืม
โอเคค่ะ แบบนี้เรียกขาดเธอเหมือนขาดใจ ไม่มีไม่ได้ต้องมีนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย